สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากอุบลราชธานีค่ะ จะมีเป็นหมีคูมาสีชมพูนะคะ1แล้วก็ปังปอนกุเดธามะนะคะ อีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกาญจนบุรีนะคะ เป็นแบบเค้กปอนมินินะคะ2ชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากหนองคายค่ะ ก็จะมีเป็นสลามกาแล็กซี่นะคะ1กระปุก แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นแบบมินิแล้วก็ของสลิกนะคะ เป็นสตรอเบอรี่สีเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องนมแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ลูกท้อแล้วก็มาการองอีก2ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็นเด็กผู้หญิงมัดผมแกะนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้มินิมีเป็นส้มมินินะคะ ลูกพีชมินิแล้วก็แอปเปิลมินิด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุรินทร์นะคะ อย่างแรกเป็นโลคิตตี้นะคะ1กล่องนมมินินะคะ นี่นะ3ชิ้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นแบบชามข้าวญี่ปุ่นมินิ3ชิ้น พุดดิ้งนะคะ กล้วยจิ๋วแล้วก็ลูกพีชมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนราธิวาสนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นโปสการ์ด GOT7นะคะ1กล่อง แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นที่คั่นหนังสือ GOT7นะคะ แล้วก็นี่เป็นสติกเกอร์การ์ด GOT7นะคะ นี่นะ ทั้งหมด5ใบนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นดินเบาด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรสงครามนะคะ อย่างแรกนะคะมีเป็นมาโพนี่1ชิ้นค่ะ แล้วก็หมีคูมะสีชมพูนะคะ1ปังปอนกุเดธามะนะคะ อันนี้จะเป็นไอติมการ์ตูนสีดำด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากภูเก็ตนะคะ มีเป็นแบบ headband สายรุ้งนะคะ นี่นะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นอย่างต่อมาเป็นฮอทดอกนะคะ หมาแฮมเบอร์เกอร์ คุกกี้หมานะคะ ไอติมถ้วยฟูสีขาว เฟรนช์ฟราย คัพเค้กสายไหมนะคะ อันนี้เป็นซาลาเปา medium แล้วก็อย่างต่อมาจะมีเป็นพุดดิ้งนะคะ โลคิตตี้ headband หมีนะคะ แพนกวิน แล้วก็จะเป็นแบบซาลาเปา ยูนิคอร์นมินินะคะ มาการอง mini bun นะคะ2ชิ้น ลูกพีชมินิ แอปเปิลมินิ หัวโคอาล่าแล้วก็จะเป็นปังหน้าแมวด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจตุ๊กตาหมีค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุรินทร์นะคะ อย่างแรกเป็นหมียัมมี่แบร์นะคะนี่นะ2ชิ้น2สีนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาเป็นแบบแตงโมบอลนะคะ3ชิ้น สตรอเบอรี่สีเหลืองนะคะนี่นะ ทั้งหมด6ชิ้นนะคะ ขนมปังฮอทดอกนะคะ3ชิ้น แล้วก็มีเป็นแบบลูกพีชมินิอีก3ชิ้นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นดินเบาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการนะคะ มาโพนี่นะคะนี่นะ ทั้งหมด3ชิ้น แล้วก็อันนี้จะมีเป็นแบบตัวคูมาสีชมพูนะคะ1แฮมเบอร์เกอร์นะคะ3ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นขนมคัพเค้กนะคะ แล้วก็เป็นแบบ Animal Ball นะคะนี่นะทั้งหมด4ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นพวงกุญแจตุ๊กตาหมีค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง10คนมากๆเลยนะคะ